พี เอช ต่ำกว่าห้าเป็นกรดนะคะ
อุณหภูมิยี่สิบเก้าองศา
อุณหภูมิ ยี่สิบเก้า
พี เอช เจ็ดเป็นกลาง ดูไหม Hi Walk One Day with งานวิทยาศาสตร์ค่ะ
กับเอิญและตะวัน
วันนี้เราจะมาสำรวจโรงเรียนนะคะนะว่า ธรรมชาติเป็นอย่างไร
และมีสัตว์กี่ชนิด และความสัมพันธ์ของมันเป็นอย่างไรบ้าง
ธรรมชาติของโรงเรียนแล้วนะคะ มีความเป็นอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ดูรอบๆด้วยนะคะว่าเป็นยังไง แล้วสัตว์ของโรงเรียนเรามีกี่ชนิดคะ แล้วความสัมพันธ์มันเป็นยังไง
ไม่รู้สิ เราต้องไปดูกันเองแล้วล่ะ
ใช่ อย่างสิมีปลากับตัวเงินตัวทองนะคะ แล้วความสัมพันธ์ปลากับตัวเงินตัวทองนี่เป็นยังไงอะคะ
เป็นความสัมพันธ์แบบนักล่าและผู้ถูกล่านะคะ ตัวเงินตัวทองเนี่ยจะกินปลาเป็นอาหาร เมื่อเสียปลาไป เมื่อไม่มีปลานะคะ ตัวเงินตัวทองก็จะไม่มีอาหารในแหล่งน้ำให้กินและดำรงชีวิตอยู่ต่อไม่ได้ค่ะ
แล้วถ้าเงินตัวทองล่ะ
ระบบนิเวศก็จะเสียค่ะ ปลาจะเยอะเกินไป
ใช
ใช่่
และประโยชน์ของการทำกิจกรรมเนี่ยที่เรามาสำรวจโรงเรียนอ่ะ มันมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
เพื่อให้เราได้รู้ว่าโรงเรียนเรามี
ความอุดมสมบูรณ์แค่ไหน
ความ
และก็
ใช่ค่ะ
โรงเรียนเรามีสัตว์นานาชนิดอย่างไรบ้าง มีกี่ชนิดอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวอล์กวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ต้องกดไลค์ค่ะ บ๊ายบาย
ไม่มาทำอะไรลูก